สวัสดีครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับโปรเสริมมือถือเกมนะครับบน YouTube อีกหนึ่งคลิปนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตโปรโมชั่นของ ซิมเปิดใหม่ของค่าย dtac นะครับโปรนี้เป็นโปรสำหรับ dtac ซิมระบบแบบเติมเงินนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับในช่วงของโปรโมชั่น 12.12 นะครับ อันนี้นะครับสำหรับคนที่เปิดซิมใหม่นะครับเท่านั้นเนาะสามารถที่จะเล่นเน็ตความเร็ว4เมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับ สมัครครั้งเดียวใช้ได้นานถึง 1 ปีนะครับ 12 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ โปรเน็ตข้ามปีลด 50% นะครับ จ่ายครั้งเดียวใช้ได้นานทั้งปีนะมาดูนะครับ ราคา จ่ายแค่ 1,200 บาทนะครับ จากปกติ 2,400 บาทเนาะลดไป 50%นะครับ เฉลี่ยนะครับ เล่นเน็ตที่ความเร็ว 4 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนานนะครับ 1 ปี เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 100 บาทเท่านั้นนะครับ เพียงแต่นะครับซื้อซิมนะครับเติมเงินนะครับ ซื้อซิมระบบแบบเติมเงินนะครับ เติมเงิน 1,200 บาทเนาะ โอเคนะครับ ต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับ โอเคนะครับ ซื้อซิมใหม่แบบเติมเงินนะครับ กดสมัครนะครับ เติมเงิน 1,200 บาทนะครับ กดตามนี้ได้เลยนะครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 1212 ดอกจัน 5712969 สี่เหลี่ยมนะครับทำการโทรออกนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับสำหรับ 12.12 นะครับ สมัครได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 63 ถึง 31 ธันวาคม 63 นะครับ รายละเอียดนะครับ ในตัวเล็กๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ รู้ไว้สบายใจนะครับ สามารถสมัครโปรเสริมราคาพิเศษได้ในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ และภายใน 7 วัน นับจากวันเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นซิมที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับนะเฉพาะผู้ที่เปิดใช้บริการซิมใหม่ dtac เติมเงินที่ร่วมรายการราคา 49 บาททุกซิมนะครับ ยกเว้นซิม Happy Call และซิม dtac Tourist นะครับ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาการสมัครและเงื่อนไขอื่นๆ โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่เปิดซิมใหม่ของ dtac ระบบแบบเติมเงินนะครับ จากปกตินะครับที่เราเคยสมัครโปรเน็ตความเร็ว4เมกนะครับก็เดือนละ 200 บาทนะครับ แต่ถ้าสมัครครั้งเดียวนะครับ สมัครครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เติมเงิน 1,200 บาทนะครับ ได้ไปเลยนะครับ เล่นทั้งปีนะครับ ความเร็ว4เมกไม่ลดสปีดเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 100 บาทเท่านั้นเนาะ การสมัครนะครับ ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 1212 ดอกจัน 5712969 สี่เหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับ ต้องขออภัยนะสำหรับเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นั่งทำคลิปอยู่ที่ร้านนะครับ และก็ร้านอยู่ติดถนนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เล่นเน็ตความเร็ว4เมก ตลอดนะครับ ทั้งปีก็สามารถที่จะ ซื้อซิมใหม่เติมเงินและก็กดสมัครนะครับ ตาม โค้ดนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ